โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนนท์ชพันธ์หรือเรียกผมนนท์นะครับ เป็นไง ผมเพิ่งตื่นนะครับ ผมโคตรมันเลยแม่งโอเคก็วันนี้จะมาเล่นเซต perk hack map กันนะครับคือจริงๆแล้วไม่มีเปิดคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะผมมองว่ามัน intro มันไม่ควรจะต้องเปิดคลิปอะไรที่มัน แบบนั้นก็ได้นะครับโอเคมาดูกันที่ perk แรกกันเลยนะครับผม perk แรกจะเป็นกับดักระเบิดสังหารครับโอ้โหชื่อไม่โคตรโหดก็คือเมื่อเราปั่นไฟได้ 40% นะครับจะทำให้เราสามารถใส่ bomb เข้าไปข้างในได้ครับ คือถ้าฆาตกรมากระทืบเครื่องที่เราใส่ bomb เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราเอ้ยไม่ใช่ทำให้เราทำให้ฆาตกรตาบอดทันทีนะครับโคตรจะโหดโคตรจะเอามาแกล้งฆาตกรเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น perk อุปกรณ์ดักฟังอันนี้คือเป็น perk ที่ โหดที่สุด แล้วก็เป็น perk ที่ เกรียนที่สุดที่เราจะเอามา เล่นในวันนี้นะครับก็คือเอามา hack map เลยนะครับผมเรียกว่า hack map เลยทีเดียวก็คือเป็น perk ของเอดาบองนะครับ ทำงานเหมือนกับระเบิดสังหารนะครับก็คือเมื่อ เราปั่นไฟได้ 40% แล้วเรายัดไอ้เครื่องดักฟังเนี่ยไปที่เครื่องจะทำให้เรามองเห็นฆาตกร เป็นระยะเวลา 120 วินาทีเลยนะครับผม ซึ่ง จะเห็นเป็นตัวสีแดงแบบ ในระยะ 14 เมตรเลยนะคือแบบ hack map เลยอ่ะยิ่งถ้าใส่กับบ้านฟ้านะโอ้โหพังอ่ะฆาตกรคือหลอกไฟไม่ได้เลยอ่ะคือพังเลยอ่ะแล้วถ้าฆาตกรแบบว่าจะพังเครื่องก็คือโดนระเบิดอีกเราก็วิ่งฉีกไปอีกโอ้โห โคตรโหดนะครับต่อไปเป็นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของ S นะครับผมก็อันเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะถามว่าใส่มาทำไมไม่ใส่ perk จุกมาคือต้องบอกงี้ก่อนครับว่าไอ้2 perk เนี้ยมันเป็น2 perk support ซึ่ง ผมมองว่าคือไอ้อันแรกมันไม่ support หรอกแต่อันที่2อ่ะมันเอาไว้ support เพื่อนคือแบบบางทีเราไม่เห็นเพื่อนจุกตรงไหนใช่ไหมแล้วเราเห็นแบบว่า เห็นเครื่องปั่นไฟอยู่ในระยะของเพื่อนที่วิ่งอยู่เนี้ยเราก็สามารถ ยัดเพื่อให้เพื่อนอ่ะเห็นออร่าฆาตกรได้ก็เหมือนกับว่าเราช่วยเพื่อนไปอีกทางหนึ่งอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือทำให้เรามองเห็นเพื่อนเพิ่มขึ้นอีก16เมตรนะครับผมแล้วก็เพื่อนแบบว่าจะได้โชคดีเพิ่มขึ้นด้วยนะต่อไปเป็นพันธะอันนี้ perk ของ The White นะครับครับผมก็คือเมื่อเราไม่ใช่เมื่อเราก็คือ เราจะเห็นออร่าเพื่อนในระยะ36เมตรนะครับก็คือเป็น perk ที่เอาไว้มองเห็นเพื่อนเลยนะครับแม่งแทบจะทั้ง map เลยมั้ง แล้วก็อุปกรณ์ก็จะเป็นซ่อมเครื่องเลยอันนี้คือเอามาปั่นแบบเอา perk เลยครับเอามาปั่นเลยนะครับผมจะเป็นยังไง
Bruh.
ไปดูกันฮอฟ
1 hour later.
เข้าสู่ด่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาเดี๋ยวเราจะเนียนๆก่อนนะครับนี่เห็นไหมเราจะเห็น ออร่าเพื่อนเป็นสีเหลืองๆนะครับผมก็คือเพื่อนเราโดนตรงไหนเราสามารถแบบวิ่งเข้าไปแล้วก็ยัดเลย ยัด ไอ้กับดักแล้วก็ระเบิดครับ อุ้ยนี่ของจริงอันนี้ครับของจริงเลย เราปั่นไฟชิลเลยไง นี่ครับโอ้ยเต็มพิกัดอะเต็มระบบอะ อ้าว โอ้โห แม่งเอาถูกตัวด้วยไง เป็นเรื่องละ เฮ้ยนึกว่าจะยิงนึกว่าจะยิงตกใจหมด ปูนทับแม่งไปเลยละกัน ทำไมมันเหมือนจะมาเล่นตรงผม มาจริงมาจริงมาจริง เฮ้ย มึงได้เลงบ้างไหมเนี่ย Bro what มือปืนมีนายว่ะเป็นเรื่องละ คือผมจะนั่งปั่นไฟเว้ยเพราะว่าผมจะเอากับระเบิด <laughs> เซ็งวะ มีวิกฤตแล้วว่ะเพื่อนเอ้ย คือ เครื่องแบบไม่เดินไม่อะไรเลยครับตอนเนี้ย เป็นเรื่องเลย ครับ มีเพื่อนหยุดจู๊ฝั่งนู้นครับ คือผมต้องปั่นเครื่องให้สักเครื่องก่อนเว้ยเพราะว่าผมจะเอา perk 2 perk ก่อน คือการที่ไม่มี2 perk เนี้ยมันลำบากนะครับลำบากจริงนะ แล้วเรากดมาโซโล่อย่างเงี้ยเพื่อนก็ไม่รู้ครับว่ายังไง ได้ละได้ละ จะได้ใช้หรือเปล่าเถอะได้แล้วผมก็ได้ map ก็กว้างเหลือเกินเจอปืนอีก มือปืนมีนายอีกแล้วแม่งเอ้ย อย่าเลยพี่ชายใหญ่ เครื่องเสร็จนะครับ อย่าเลยอย่าเลย มันมีเครื่องแถวนี้ปะ เครื่องอีกอ่ะเอ้ยมีตรงนู้นโอ้โหแม่งเอ้ย คอนเทนต์แม่งไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยว่ะ เฮ้ยสวยสวยสวย ได้ครับได้ตรงนี้มีเครื่อง ใส่ไปแล้ว เพื่อนมาจูตรงนี้ได้ไหมเพื่อน วิ่งข้างล่างดิวิ่งข้างล่างเฮ้ยวิ่งข้างล่างดิเพื่อน เป็นเรื่องเลย เหมือนจะไม่ได้ใช้ว่ะคนดูมันใช้ยากว่ะ นี่ไงนี่ไง <laughs> โดนระเบิดกูไปดิ หน้าบู้อ่ะพูดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวปั่นใหม่ครับปั่นใหม่ปั่นใหม่ เกือบแตกครับ มันเฝ้าอะไรวะคนดูเอ้ย ไม่ได้จริงเหรอวะแป๊บนึงนะ ทัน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  สวย ใครมันจะยอมให้เพื่อนตายวะ ใช่ไหมเพื่อน เข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อน สวยเพื่อนสวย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 งั้นต้องงั้นต้องงั้นดิวะ ร้อยแตก ไม่เป็นไรเว้ยเราได้ตันฆาตกรหนึ่งทีละ ต้องแฝงตรงนู้นครับ
Bomb has been planted.
ไอ้โดนตันอีก โคตรสะใจเลยว่ะ โดนตันโดนตายโดนตัน ไอ้โดนตัน ระเบิดอัดหน้าไปดิน้อง เฮ้ยมันได้ใช้ perk เดียวเองว่ะ เหลือสองเครื่องครับสองเครื่องตรงบ้านใหญ่นะครับ ตอนนี้เรายากละมันมีตรงสวนอยู่เครื่องหนึ่งครับแต่ว่า มันเดินโซนแล้วใช่ไหมคนดู เราเล่นไม่ได้นะเพราะว่า ยากแหละ นี่ครับนี่ครับมาแล้วมาแล้ว โอเค มันบดไง ย่อบดเอาละเป็นเรื่องละเพื่อนไม่มี perk โกงนะเพื่อนไม่มี perk hack เพื่อนใจเย็นก่อน แป๊บนึงนะ มันโหมันโคตรลุ้นอะแบบมันปั่นไม่ได้เลยเว้ยคือผมต้องปั่น 40% เว้ยคนดูเข้าใจปะแล้วมันเดินอยู่แถวๆนี้ตลอดเลยอะ เร็วเข้าเร็ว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  เฮ้ยไม่ใจเย็นก่อน มึงมามึงโดน มึงมามึงโดนแน่ เฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ยมันเอาเพื่อนว่ะ มันเล่นฝั่งนี้เพื่อนมันเล่นฝั่งนี้มันเล่นฝั่งนี้มันเล่นฝั่งนี้ โอ้เรียบร้อยมันไม่มาเซ็งว่ะ โอ้จบละ perk ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้อยู่ แต่ก็ได้ใช้นะ สรุปได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ครับก็ผมมองว่า perk เนี้ยมันได้ใช้แต่ว่า มันต้องมากับตี้แล้วกันนะครับผมมองว่าอย่างนี้แล้วก็ให้เขามาวิ่งในส่วนที่เราปั่นอยู่อย่างเงี้ย แล้ว map ต้องแคบกว่านี้เช่น Raccoon City อ่ะผมมองว่าได้เลย Raccoon City นี่คือแบบชิลอ่ะ ชิลจัดนะครับ มาฝั่งนี้บ้างมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ cover ให้ cover ให้ ใจเย็นอุ้ยเมื่อกี้ไม่ชักแบบ เกือบแล้วเกือบแตก ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ perk ในวันนี้ผมมองว่าก็สนุกดีนะครับสำหรับเซตนี้เนาะแต่ว่าต้องมากับตี้เลยครับถึงจะมันกว่านี้นะครับก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สุริยาคราพระสองเรื่องเราให้ได้ประสบพบผ่าน